สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีดาวโคจรย้ายอยู่สองดวงและได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่ดีมาก ดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ที่โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ที่ถือว่าเป็นบ้านของตัวเอง ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่มีความหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่น และอีกดวงก็คือดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีกันย์มีตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นมหาจักรที่ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการพุ่งทะยานไปข้างหน้า เกิดความก้าวหน้าสามารถบุกบั่นฝ่าฟันปัญหาต่างๆจนเกิดความสำเร็จ และดาวอาทิตย์ที่โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับก็มาเจอกับดาวพุธและดาวศุกร์ที่โคจรมารออยู่ก่อนแล้ว ดาวพุธนี่ก็มีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย ส่วนดาวศุกร์ในราศีสิงห์แม้ว่าไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับ แต่เมื่อจับคู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ถือว่าเป็นคู่สมพลและถ้าดาวศุกร์จับคู่กับดาวพุธ ก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุน้ำก็ทำให้ดาวกลุ่มนี้นะครับก็คืออาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยถือว่ามีกำลังแรงมากเลย ดังนั้นก็จะส่งผลให้ราศีต่อไปนี้นะครับจะมีโอกาสดีในเรื่องของเงินทองโอกาสที่ดีในเรื่องของโชคลาภจะมีโอกาสดีในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีโอกาสดีในเรื่องของการค้าขายแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ เริ่มจากราศีแรกเลยที่จะได้รับผลดี ก็คือราศีกรกฎเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงิน เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกรกฎโดยตรงเลยก็จะทำให้ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายน ชาวราศีกรกฎจะมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง มีรายรับเข้ามามากทำอะไรก็เกิดผลประโยชน์เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะเป็นการค้าขายไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการไปติดต่อเจรจาตกลงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเกิดความสำเร็จได้เงินได้ทอง เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะต้องรีบกอบโกยนะครับอะไรที่คิดว่าเราทำแล้วจะเกิดเป็นเงินเป็นทองเนี่ยให้รีบคิดรีบทำเลย และในช่วงนี้นะครับ ดาวเกตหรือพระเกตเนี่ยที่เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนของเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เรื่องของเซนส์เรื่องของ จิตสัมผัสญาณสัมผัสเนี่ย ก็มาโคจรทับลัคนาชาวราศีกรกฎด้วย จึงทำให้เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎนะครับ จะมีลางสังหรณ์แม่นคิดอะไรแล้วเนี่ยแล้วทำตามนั้นนะมันจะเกิดผลสำเร็จมันจะเกิดผลตามที่คุณคิดตามที่คุณตั้งใจ เป็นช่วงที่คุณสามารถอธิษฐานขอพรอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเกิดความสำเร็จด้วยนะ ราศีต่อมาราศีที่สองก็คือชาวราศีสิงห์ที่ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรมาทับลัคนาของท่าน และถือว่าได้กลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง จึงทำให้ตัวเองเกิดความมั่นคง มีความเป็นตัวเองสูง พลังชีวิตมีความเข้มแข็ง และประกอบกับดาวพุธเลขสี่เนี่ยนะครับ ที่เป็นดาวตัวแทนของในเรื่องการเงิน และก็เป็นดาวตัวแทนของโชคลาภของชาวราศีสิงห์เนี่ยก็มาโคจรอยู่ร่วมด้วย และดาวศุกร์ที่เป็นตัวแทนของการงานนะครับ ก็มาทับที่ตัวของชาวราศีสิงห์ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะครับ ชาวราศีสิงห์เนี่ย เรียกว่าดวงดีไม่แพ้ชาวราศีกรกฎเลย จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโชคมีลาภ ทำอะไรก็สำเร็จอย่างง่ายๆ ตัวเองมีโอกาสจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่โด่งดัง ได้รับการยอมรับของคนหมู่มาก จะพูดอะไรจะขายอะไร จะไปติดต่อเจรจาอะไรต่างๆ ก็จะเกิดความสำเร็จ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจที่ต้องได้เงินได้ทองนะครับ จะมีโอกาสหาเงินได้จากทั้งโลกออนไลน์ออฟไลน์ เป็นช่วงที่ดีมาก ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองว่าอย่างนั้น อีกทั้งดาวอังคารเนี่ยก็มาอยู่ในเรือนการเงิน แล้วก็มีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองของชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เข้มแข็งมากๆ จึงเป็นช่วงที่ท่านคิดอะไรแล้วให้รีบลงมือทำเลย ลุยไปทำไป อย่าปล่อยเวลามันผ่านไป ให้รีบลงมือทำเลย ได้เงินแน่ๆ มีโอกาสร่ำรวยแน่ๆนะครับ ราศีต่อมาคือชาวราศีตุลที่ดาวประจำตัวของตัวเองเนี่ยคือดาวศุกร์เลขหกไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะที่ราศีสิงห์ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับ ก็จึงเป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีตุลนะครับ จะมีโอกาสทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ง่าย มีโชคมีลาภเข้ามาทำอะไรก็เกิดผลประโยชน์ ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงาน ทั้งในเรื่องของธุรกิจ การค้าการขายทำได้หมด แต่สำหรับชาวราศีตุลจะต้องมีข้อที่ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ คือถึงแม้ว่าการงานจะดี โชคลาภดี โดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ยนะครับ ถือว่าดีนะ แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ย ถ้าท่านทำงานมาแล้วได้เงินได้ทอง ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแล้วก็ได้เงินได้ทองมาเช่นกันเนี่ยนะครับ ท่านต้องบริหารจัดการให้ดีๆ เพราะว่าดาวการเงินของท่านเนี่ยอยู่เรือนภพที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็หมายความว่าในช่วงสิงหากันยานี้นะครับ ถ้าท่านทำอะไรได้เงินมา หรือได้โชคได้ลาภได้เงินมา ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะ เพราะว่าได้มาแล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะหมดด้วยเช่นกัน ดังนั้นถ้าทางที่ดีแล้วนะครับ ในช่วงที่ดาวโคจรอย่างนี้เนี่ย อย่าเพิ่งรีบใช้เงินนะครับ ให้เก็บเอาไว้ก่อนนะ ช่วงเดือนสองเดือนเนี่ย สิงหากันยาเนี่ยอย่าเพิ่งใช้นะครับ เก็บเอาไว้ก่อนนะ ได้มาให้เก็บได้มาให้เก็บได้มาให้เก็บ อย่าเพิ่งรีบใช้ เพราะถ้ารีบใช้หมดแน่นะครับ เพราะว่าดาวลักษณะเนี่ยแม้เราจะไม่อยากใช้นะ แต่เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้เราจะต้องใช้ต้องจ่าย ดังนั้นเนี่ยต้องวางแผนให้ดีๆ ถ้ามีเรื่องที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายเนี่ย เราก็ดูที่มันจะต้องแบบจำเป็นจริงๆสมเหตุผลจริงๆถึงจะจ่ายไปส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นคำเตือนนะ ราศีต่อมาคือชาวราศีพิจิกซึ่งดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารเลขสามนะครับก็โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะก็คือเรือนโชคลาภของท่านเองส่วนดาวอาทิตย์พุธศุกร์ก็อยู่ในเรือนการงานของท่านแต่ดาวการเงินของท่านเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน คือดวงลักษณะของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับชาวราศีตุลเลยนะครับ จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภการงานการค้าขายหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองแต่ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายการเก็บออมถ้าบริหารจัดการไม่ดีเนี่ยก็จะมีโอกาสหมดไปเหมือนกับชาวราศีตุลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกและชาวราศีตุลเนี่ยการงานเยอะสำเร็จแน่โชคลาภมีมีโอกาสได้โชคก้อนใหญ่ได้ลาภก้อนใหญ่ทั้งคู่เลย แต่ถ้าบริหารจัดการไม่ดี มีโอกาสที่จะหมดนะครับอันนี้ให้รู้เอาไว้ ต่อมาก็คือชาวราศีพฤษภ ท่านจะมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดซื้อที่ดิน หรือได้ผลประโยชน์จากการซื้อขายที่ดิน ซื้อขายคอนโดซื้อขายรถ ซื้อขายบ้าน หรือได้ผลประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ผลประโยชน์เงินทองจากครอบครัว ส่วนราศีอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าราศีต่างๆที่ผมกล่าวมานั้นนะครับเขาค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าราศีอื่นๆส่วนราศีกันเนี่ยจะดีในเรื่องของการกู้ยืมนะครับ ถ้าท่านจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถกู้เพื่อการลงทุนกู้เพื่อการค้าขายหรือกู้เพื่อการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านทำเรื่องกู้ในช่วงนี้จะมีโอกาสสำเร็จ แต่ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะครับ จะมีดาวอยู่หลายดวงที่โคจรผิดปกตินะ ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องต่างๆอาจจะมีการยืดเยื้อ อาจจะไม่ได้สำเร็จในทันทีทันใดในห้าวันเจ็ดวันหนึ่งเดือนนะครับอาจจะมีการเลื่อนไปนิดหน่อยนะแต่สุดท้ายก็จะได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกราศีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคิดสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนานะครับ โดยความรักและปรารถนาดีจากลุงโจ๋โหราครับผม